ตะกวดเป็นสัตว์ตระกูลที่บางคนอาจจะไม่ชอบไม่อยากอยู่ใกล้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นคนบ้านตรึมจังหวัดสุรินทร์แล้วเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยค่ะจะต้องได้เจอหน้าเจอตากันตลอดนะคะตอนนี้ถ้ามองไปตามพื้นเนี่ยไม่มีหรอกค่ะเพราะว่าเขาอยู่ข้างบนค่ะ อยู่ไหมตอนนี้
ตะกวดนี้เชื่อตั้งแต่โบราณมา เขาถือปู่ตา
บอกต่อกันมาหลายชั่วอายุคนว่าการทำร้ายตะกวดคือสิ่งต้องห้ามหากฝ่าฝืนจะนำเพศภัยมาถึงตัวทำให้คนเชื้อสายกุยหมู่บ้านตรึมมีข้อปฏิบัติง่ายๆอย่างการปล่อยให้ตะกวดอาศัยในหมู่บ้านอย่างอิสระไม่รบกวนกันและกำหนดงานเซ่นไหว้ใหญ่ทุกรอบปีเมื่อเข้าฝนเดือน 6 ตรงกับฤดูกาลเพาะปลูกและอีกครั้งเมื่อถึงช่วงเก็บเกี่ยวเดือน 3 นำพืชผลอาหารอย่างไก่และเต่ามาเซ่นไหว้ตะกวดพร้อมกันณศาลหมู่บ้าน3แห่ง
สาธุ เพราะแน่นะเจ้าไทยทำแน่ ไงแน่พี่ปาดิ่งปาดัง
หนึ่งในนั้นคือเนินดินโบราณโคนมะขามใหญ่อายุหลายร้อยปีเชื่อว่าเป็นที่สถิตของปจุหรือวิญญาณปู่ตาและเป็นที่อยู่ของตะกวดจำนวนหนึ่งซึ่งทุกครั้งตาภูมิรถุยาวัฒน์เท่าจ้ำหรือผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นผู้นำประกอบพิธีสำคัญสำคัญเพราะนับถือตะกวดดังบรรพบุรุษ
ทำกันเจ้าอัน เรื่องแจ้จ้างาม มันตลอดปลอดภัย แล้วไปตีไม่ได้นะ ตีแล้วบางทีเป็นเจ็บไข้ป่วยบางทีก็ตายเหมือนกันนะ ยังไปเห็นออกอยู่ตามทาง ถนนนี่ตามรถเหยียบนี่รังบางทีไปไม่ได้พุ่มเลยมันเป็นอย่างนั้นศักดิ์สิทธิ์นะ มันศักดิ์สิทธิ์ดีนี่
บางคนบางท่านก็ไม่เข้าใจคิดว่าอันนั้นคือเป็นสัตว์เลื้อยคลานธรรมดา แต่มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าที่เจ้าทางจุดนี้ แม้แต่ผมอยู่จนตั้งแต่เด็กจนถึงผู้นำนี่ ผมยังไม่กล้าแตะต้องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเลยแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้าที่จุดนี้ ต้นไม้ใบหญ้านี่ถ้าอยาก จะเกี่ยวเอาไปให้วัวควายได้แต่ว่าต้องขออนุญาตตรงนั้น ขออนุญาตตรงนี้ว่าจุดธูปจุดเทียนบอกเขาก่อนว่าขอ ถ้าเอาไปธรรมดาไม่ได้
ที่ใดเป็นบริเวณอาศัยของตะกวดที่แห่งนั้นจะถูกสงวนอย่างดีอย่างป่าหนองกาและป่าช้าท้ายหมู่บ้านมีข้อห้ามสำคัญปฏิบัติร่วมกันคือห้ามตัดไม้ห้ามดักสัตว์และห้ามรุกล้ำพื้นที่ เป็นเช่นนี้มานานนับจากบรรพบุรุษของคนเชื้อสายกุยมาตั้งถิ่นฐานที่บ้านตรึมบุกเบิกจากผืนป่าเมื่อ200 กว่าปีมาแล้วแต่ครั้งหนึ่งหมู่บ้านแห้งแล้งจนเฒ่าจ้ามทายทักว่าเกิดจากความไม่พอใจของบรรพบุรุษหนีจากหมู่บ้านต้องขอขมาและไปรับจากบ้านปรางกู่มาในร่างของตะกวด การนับถือตะกวดว่าเป็นบรรพบุรุษสอดคล้องกับพระราชพงศาวดารกัมพูชา บันทึกถึงพุทธทำนายเนื้อหาว่าตะกวดมีจิตเลื่อมใสต่อองค์พระตถาคต เมื่อจุติใหม่จะเป็นกษัตริย์ของกรุงอินทปรัตนคร หรือกรุงกัมพูชาธิบดี คติที่มีไม่น้อยกว่า 2,500 ปี ถือว่าตะกวดเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ ปรากฏบนหน้ากลองมโหระทึก ขณะที่คนบ้านตรึมทำนายฝนแต่ละปี จากการสังเกตหางลูกตะกวด หากมีสีดำมากกว่าสีเหลือง มีแนวโน้มว่าฝนจะตกดี
นอกจากสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจตรงนี้แล้ว ก็เลยทำอย่างไรจะมีปูตาอยู่ในตัว ทำยังไงจะมีปูตาอยู่ในตัว ก็เลยคิดว่าหางตะกวดเนี่ยมันมีสีอะไร เปิดว่าสังเกตดูมันมีสีดำ มีสีแดง มีสีเหลือง ซึ่งมันบ่งบอกเป็นช่วงๆ ก็เลยประดิษฐ์เสื้อของชาวกุย ดังนั้นจะสังเกตว่าชาวกุยเนี่ยเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกุยเลยจะเป็นเสื้อสีดำ
คนเชื้อสายกุยเชื่อว่าทุกคนมีวิญญาณปู่ตาคอยคุ้มครอง ดังปรากฏพิธีกรรมรามแกลมอ บูชาบรรพบุรุษ แล้วถ่ายทักรักษาเมื่อป่วยไข้ โดยหลากหลายความเชื่อถ่ายทอดผ่านพิธีกรรมและประเพณีของท้องถิ่น สะท้อนถึงเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจ น้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน